สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว O-NET กับธนวัฒน์เวิร์ก
ก็จะเข้าห้องสอบแล้วครับ
อ่าเยี่ยมครับไปติดตามได้ การสอบ O-NET เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ กำลังดีครับ ไม่ยากไม่ง่าย ถือว่าดี
เอาไม่ไม่ถามอ่ะ
เริ่มเลย
เอาวันนี้ วันนี้คือผมก็มาสอบ O-NET วิชาไทยกับวิทย์นะครับ สำหรับของสองวันก่อนนะครับ มันก็จะมีอังกฤษ มีสังคมแล้วมีเลข ซึ่งถามว่าง่ายไหมง่าย
ทำได้
แต่ผมทำไม่ได้
เยี่ยมเลยครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วก็จะไปสอบกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยครับผม
ปีอื่นก็ไม่ลง
รู้สึกยังไงกับ O-NET บ้างครับ
ให้ดูขี้หูไง ปวดหัว
ครับ กำลังจะไปสอบ O-NET กันโอเคไหมครับ อ่าเข้าน้ำเสร็จแล้ว O-NET เป็นไงบ้างครับ
มาเถอะพร้อมงัดหมดอ่ะ
อ่า
โอ้ ถามมาต่อไป
เดี๋ยว
วันนี้นะครับ เรา
ถามอะไร
มันไม่เหมือนที่ซ้อมเลย
เรา
จอน
เราจะมารีวิว O-NET กันนะครับผม
อ่า
ตอนเช้า O-NET อะไรครับ
เอ่อวัน ภาษาไทยครับ
อ่า เนื้อหาเป็นไงบ้างครับ
ยากครับ ผมไม่รู้เรื่อง
ก็ เป็นภาษาไทยครับ คำถามก็ถามมาเป็นภาษาไทย
มีกรน้อยลง แล้วก็มีเนื้อหาให้วิเคราะห์มากขึ้น
ฮะ
ไม่ยากมาก
การรูปแบบของเนื้อหาของข้อสอบมันคล้ายกับของปี หกสาม
อ่า โอเคครับผม แล้ว O-NET วิชาที่วิชาต่อไปคืออะไรครับ
วิทยาต่อหลังจากไทยมาเป็น วิทยาศาสตร์
อ่า เนื้อหาเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็เป็นวิทย์อะคุณถามมาได้ยังไงว่าเนื้อหาเป็นยังไง
เป็นวิเคราะห์มากขึ้นครับ คล้ายๆกับสอบแต่ไม่ได้ยากเท่า
อ๋อ โอเคครับผม แล้ว
คล้ายๆกับปีเก่าๆ
เมื่อสามวิชาเมื่อวันนู้นมีอะไรบ้างฮะ
มีสังคมคณิตแล้วก็อังกฤษ
สังคมนี่รีวิวหน่อยครับ
ยากเอาจริงๆสังคม
ยาก เนื้อหามีอะไรบ้างครับ
มันจะมีภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์หน้าที่พลเมือง ประวัติศาสตร์เอ้ยพูดไปยัง
เยอะครับครอบคลุม
โอเคครอบคลุมนะครับผม
มันมีประมาณห้าห้าห้าหัวข้อใหญ่ๆเท่าๆกัน
ครับผมแล้ว
ใช่เฉลี่ย
อังกฤษอังกฤษ
ก็ถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เออแล้วเออ
มันมี conver มันมี reading มันมีเติมประโยค
มันแกะครับแต่เยอะ
แล้ว แกดกับ
มี error
O-NET ภาษาอังกฤษอะไรยากกันฮะ
มันมันก็ยาก
O-NET ยากกว่าเพราะว่าเยอะกว่า
อ๋อ O-NET ยากกว่าเพราะเยอะกว่า เอาเนี่ยไล่ไล่ทีละวิชาเลยเพราะว่ามันไม่ถึงมันไม่ถึงสองนาทีสักที
ใช่
เอาวิชาวิชาแรกเลยที่เราทำวันแรกตอนเช้าก็คือเป็นวิชาสังคมสังคมนะสังคมก็คือ
เอาไม่ถามคณิตหน่อยเหรอ
ภาค อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งไล่ไปละพูดซ้ำมันจะได้กินเวลาจะได้ครบสิบนาที สังคมเนี่ย
เนี่ย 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 เนี่ย
ง่ายง่ายนะ
ทำไม
ง่ายถ้าถ้าอ่านมารวมๆ
อ่า part ไหนที่คิดว่ายากสุดของสังคม
ทุก part ครับ
เนื้อหาไหน
มันพัดจำมันต้องจำนะถ้าจำไม่ได้ก็
โอเคครับผมโอเคครับ ไปต่อ วิชาคณิตครับผม
โอ้ย
เป็นไงบ้างครับ
ยี่สิบ
มันง่ายแต่ก็โดนหลอกง่ายด้วยเหมือนกัน
พี่ฟองรู้สึกไงบ้างครับพี่ฟอง
ใช้ได้ครับข้อสอบออกมาดี
แล้วแล้วพี่วายโยครับพี่วายโย
มันก็มีความง่ายแล้วก็โดนหลอกง่ายด้วย
คล้ายๆแพทริก
อ๋อ
แต่ง่ายกว่า
โอ โอเคครับผมแล้วก็
อังกฤษครับ
เร็วๆนี้หิว
อังกฤษ
เออหิวแล้วเนี่ยฮังกี้
อังกฤษเป็นไงบ้างครับ อ่า อังกฤษฮังกี้ครับฮังกฤษเป็นไงยากเพราะอะไร
มันมีอาจจะมีศัพท์
ใช้ได้ ยาก
ที่ไม่เคยเห็นด้วย
อ่าฮะโอเคครับ
อย่างแบบอะไร nineteen hole อะไรก็ไม่รู้
เออ nineteen hole
โอเคครับผม
แล้วผมเห็นใน story เพื่อนมันคือเหมือนเป็นคำศัพท์โจ๊กของฝรั่ง
ร้านอาหาร
อ่าครับผม
ร้านอาหาร
เหมือนมันเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารในสนามกอล์ฟ
ร้านเหล้า
หนักมาก
แล้วแต่คนครับถ้าคนคุกคีกับอังกฤษก็อาจจะพอได้ แต่อังกฤษสามารถฝึกได้ที่ เอฟ ซี Miss จะมีคอนเทนต์ภาษาอังกฤษมาช่วยเพื่อนเรา
ชื่ออะไรนะครับเอาใหม่สิครับ
เอฟ ซี Miss
อ่า เป็นคอนเทนต์ของพี่ฟ้องนะครับ ไปติดตามกันได้ ห้าสี่สามสองหนึ่งครับ